สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๋ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำซอฟคุกกี้คิทแคท lava เมนูนี้นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับร้านคาเฟ่หรือว่าใครที่กำลังขายเบเกอรี่อยู่ ซึ่งเมนูนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าถ้ามีไว้ในร้านค้านะ สามารถเพิ่มมูลค่าของร้านค้าของเราได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ ก่อนทำขนมค่ะปุ้ยจะแนะนำตัวนี้ คิทแคทสเปรดช็อกโกแลตสเปรดเนื้อเนียน ผสมเวเฟอร์กรุบกรอบ เป็นช็อกโกแลตอีกหนึ่งยี่ห้อเลยที่มีดีทั้งแบรนด์ แล้วก็มีดีทั้งรสชาติ รสชาติอร่อยและยังทำให้ขนมและร้านค้าเบเกอรี่ของเราดูดีมีราคามากยิ่งขึ้น มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกันปุ้ยจะใช้ถาดแล้วก็รองด้วยกระดาษไข เสร็จแล้วค่ะก็ตักคิทแคทสเปซใส่ลงไป ในส่วนนี้นะปุ้ยจะเอาเขามาทำเป็นคิทแคทสเปซลาวาทำเป็นไส้คุกกี้ของเรานี่เอง ตักใส่ถาดเสร็จแล้วให้เกลี่ยหน้าช็อกโกแลตให้เรียบ เสร็จแล้วค่ะเอาเขาไปแช่แข็งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ระหว่างที่เรารอคิทแคทสเปซลาวาแข็ง เรามาทำคุกกี้กันก่อน เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน อันนี้เป็นเนยจืด ใส่ลงไปในหม้อเลย เราจะละลายเนย ต้มเนยละลายเนยจนกว่าเขาจะกลายเป็นน้ำ หลังจากที่เนยเขาละลายเรียบร้อยแล้ว ให้ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป น้ำตาลทรายแดงก่อนที่ปุ้ยจะนำมาใช้ ปุ้ยร่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบ เลือกใช้แต่ส่วนที่เป็นน้ำตาลทรายแดงแบบละเอียดนะคะ จะทำให้ตัวคุกกี้ของเรามีเนื้อเนียน หลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเรียบร้อยแล้ว คนไปเรื่อยๆค่ะ น้ำตาลทรายแดงเขาก็จะเข้ากับเนย มีความเนียนแล้วก็ไหลแบบนี้ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะ ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเนยกับน้ำตาลทรายแดงไปพักให้เขาเย็น อย่างในคลิปปุ้ยก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ หลังจากนั้นค่ะ เย็นตัวเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปในชามผสมเลย ต่อด้วยไข่ไก่ค่ะ เบอร์หนึ่งสองฟอง แล้วก็อันนี้เป็นกลิ่นวานิลา นอกจากกลิ่นวานิลาแล้วเพื่อนๆสามารถเพิ่มเป็นกลิ่นกาแฟก็ได้ จะทำให้คุกกี้ของเราอ่ะมีรสชาติที่หลากหลายมากขึ้น หลังจากที่ใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คนส่วนผสมให้เข้ากัน เอาให้เนียนๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเพิ่มแป้งลงไป แป้งที่ใช้ค่ะ เป็นแป้งอเนกประสงค์ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเบกกิ้งโซดา แล้วก็มีเกลือ สามอย่างนะคะที่เราจะร่อนไปพร้อมๆกัน ให้เราร่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบ เพื่อให้ตัวแป้ง เกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดา ละเอียดแล้วก็เนียนไปพร้อมๆกัน เวลาที่เราผสมเขาเข้าด้วยกัน เขาก็จะเข้าง่าย หลังจากนั้นให้คนส่วนผสมให้เข้ากัน นอกจากคนผสมด้วยมือแบบปุ้ยแล้ว เราสามารถใช้เครื่องผสมอาหารก็ได้เหมือนกัน เวลาที่เรามีออเดอร์เยอะๆ เขาก็จะง่ายขึ้น คนไปสักพักนึงหลังจากที่ซอฟคุกกี้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลย อันนี้เรายังไม่ใช้นะคะ ปุ้ยจะต้องพักแป้งเอาไว้อย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวปุ้ยจะใส่กล่องนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเราอยากทำสต็อกเก็บเอาไว้ รอลูกค้าสั่งมีออเดอร์แล้วอยากอบ เราเก็บแบบนี้นะคะ ตักคุกกี้ใส่กล่องปิดฝาเข้าตู้เย็นค่ะ แช่ช่องธรรมดานะ แช่แบบนี้ค่ะ เก็บได้ถึงหนึ่งเดือนเลย แต่ว่าถ้าหากจะอบเลย อย่างที่บอกค่ะ เก็บเอาไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าของปุ้ยนะคะ เก็บเอาไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวมาทำให้ดูกัน สำหรับใครค่ะที่สนใจอยากจะซื้อ คิทแคท สเปรดผสมเวเฟอร์กรุบกรอบ ปุ้ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์นะคะ สามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้ คิทแคทสเปรดหลังจากที่เขาแข็งตัวเรียบร้อยแล้ว เราสามารถทำเป็นสต็อกได้ อันนี้นะคะเขาถอดออกมาจากถาดได้ง่ายมาก ถ้าเราจะทำสต็อกเราเอากระดาษไขห่อเขาได้เลย หรือว่าเราจะตัดสี่ก่อน แล้วค่อยเอาไปห่อทำเป็นสต็อกเป็นชิ้นก็ได้ อันนี้นะคะ ปุ้ยจะเอาเขามาหั่นสี่ชิ้น หนึ่งชิ้นจะหนักประมาณหนึ่งร้อยกรัม เดี๋ยวปุ้ยจะหยิบขึ้นมาให้ดูค่ะ เขาก็จะออกจากกระดาษไขง่ายๆแบบนี้ คือเขาจะไม่ติดเลย อันนี้นะคะ ปุ้ยดึงออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เป็นไส้คุกกี้กัน โดคุกกี้ที่ผ่านไปหนึ่งคืน อันนี้เอาออกมาจากตู้เย็นไม่เย็นแล้วนะ ส่วนอันนี้เป็นถาดกระดาษ เดี๋ยวปุ้ยจะมีเบอร์เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิป สามารถไปกดดูได้ โดคุกกี้นะคะ ทำออกมาแล้วได้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม หนึ่งสูตรจะทำได้ทั้งหมด ห้า กล่อง เพราะฉะนั้น หนึ่ง กล่องจะตกที่ สองร้อยสามสิบแปด กรัม ปุ้ยจะแบ่งทั้งหมดเป็น สาม ส่วนนะคะ กรุข้างล่าง สอง ส่วน หลังจากที่วางคิทแคทสเปซแล้ว เราก็กรุข้างบนอีกหนึ่งส่วน วิธีกรุไม่ยากนะ ก็คือปุ้ยก็ใส่ลงไปแบบในคลิปเนี่ยแหละ ทำหน้าให้เขาเรียบๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ดูเหมือนเขาจะไม่เต็มถาดใช่ไหม เดี๋ยวพอเอาไปอบเขาจะพองขึ้น อันนั้นนะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ส่วนอันนี้นะคะ เราจะเตรียมเอาไปเข้าอบ วอร์มเตาอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่าง อบจริงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ปุ้ยใช้เวลาอบนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที นอกจากซอฟคุกกี้คิทแคทสเปซลาวาแล้ว ตัวคิทแคทสเปซลาวาเขาสามารถทำเป็นขนมอื่นได้อีกเยอะแยะเลย นอกจากรสชาติจะอร่อยแล้ว เขายังทำให้ร้านค้าแล้วก็สินค้าของเราค่ะ ดูดีมีราคามากขึ้นด้วย พูดได้ง่ายๆว่าหนึ่งถังที่เราซื้อมาเนี่ยคือคุ้มค่าคุ้มราคามาก ปุ๋ยใช้เวลาอบไปประมาณ ยี่สิบสาม นาที หลังจากนั้นก็พักให้เย็น พอตัวซอฟคุกกี้ของเราเย็นเรียบร้อยแล้ว ปุ๋ยก็จะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตคิทแคทสอดไส้เวเฟอร์อันนี้ค่ะ วางตัวช็อกโกแลตคิทแคทเวเฟอร์อันนี้นะคะ โดยการที่เราใช้คิทแคทสเปรดเป็นกาวติดบีบลงด้านหลังแล้วก็วางลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าขนมอันนี้นะคะ ช็อกโกแลตเต็มปากเต็มคำ อร่อยตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอกกันเลย ตกแต่งเสร็จปิดฝาแค่นี้ก็พร้อมขายแล้วค่ะ คิทแคทสเปรดเขาออกแบบมาให้ตอบโจทย์ร้านค้าหรือว่าผู้บริโภคอย่างเรามาก หลังจากที่เราเปิดบรรจุภัณฑ์แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ปุยแนะนำให้เก็บในอุณหภูมิ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส รสชาติอร่อยเนื้อเนียนใช้งานง่าย เพื่อนๆลองนึกดู ถ้าหากว่าลูกค้าของเราถามว่าเราใช้ช็อกโกแลตยี่ห้ออะไร พอเราบอกว่าช็อกโกแลตคิทแคท ปุยมั่นใจได้เลยค่ะว่าใครๆก็รู้จักยี่ห้อนี้ นึกถึงรสชาติได้ทันทีแถมช็อกโกแลตคิทแคทสเปรดของเขาแตกต่างจากช็อกโกแลตทั่วไปตรงที่มีเวเฟอร์กรุบกรอบผสมลงไปในตัวช็อกโกแลต อันนี้นะคะ ปุยจะเปิดให้ดูด้านใน ซอฟคุกกี้คิทแคทสเปรดลาวา บอกเลยค่ะคิทแคทสเปรดรสชาติดีสุดๆไปเลย ยิ่งกินคู่กับตัวซอฟคุกกี้แล้วอะคือทั้งเข้มข้นหอมมัน รสชาติดีอร่อยมากซอฟคุกกี้คิทแคทสเปรดลาวาอันนี้ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปุยแนะนำค่ะให้เก็บในอุณหภูมิ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสจะดีที่สุด ถ้าเก็บในตู้เย็นนะคะ ได้นานถึง หนึ่ง เดือนสุดท้ายของคลิปเดี๋ยวปุยจะพาเพื่อนๆคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วย เพื่อใครสนใจเอาไปทำขายจะได้เป็นแนวทาง ปุยจะขึ้นสไลด์การคำนวณต้นทุนซอฟคุกกี้คิทแคทสเปซลาวาให้เพื่อนๆดู ปุยจะไม่อ่านให้ฟังนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะสรุปคร่าวๆให้ฟัง อันนี้ปุยคำนวณต้นทุนวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามารวมกัน ต้นทุนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทหนึ่งสูตรนะคะ ได้ทั้งหมด ห้า กล่อง หนึ่ง กล่องจะมีต้นทุนประมาณ เก้าสิบเจ็ด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าที่ ค่าแพ็กเกจ ราคาแนะนำสำหรับทำขาย ปุยคิดค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแพ็กเกจแล้วนะคะ แนะนำทำขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ถึง สองร้อย บาทต่อหนึ่งกล่อง แต่ว่าเห็นราคาอย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวปุ้ยจะมีข้อแนะนำให้ ก็คือเราสามารถทำไซส์เล็กลงได้ อันนี้ปุ้ยขึ้นให้ดูนะคะว่าเป็นแพ็กเกจสำหรับที่เราจะลดไซส์ลงมา ถ้าเราใช้แพ็กเกจนี้เราก็จะขายอยู่ที่ประมาณชิ้นละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง การที่เราทำสินค้าให้มีขนาดชิ้นเล็กลง ทำให้เราสามารถขายในราคาย่อมเยาได้มากขึ้น ดังนั้นเวลาที่เราขายนะคะ จะทำให้ลูกค้าเขาสนใจสินค้าเราได้ง่ายขึ้นถ้าหากว่าใครทำขายปุ้ยก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้า ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ